อาและเป็นดินมันละมันไปเวีย ตาอะไรว่าดังดึงกองไปตามมั่งคำแม่นละว่าเต่าเอาเรียสั่งสอนพอน้ำไหลอาแต่ว่าเอาแต่มันมันดีหาแต่ลืมตำตะปีบนมันมาดังโปกำรุ่นยังเป็นสิบปังทวาพุทเตอาพุทเตเต้นโนระวังเออตอนเนื้อแม่แรงนางสี
เฮ้อเฮ้อ ทดสอบเครื่องเสียงครับ
พอก็เล่น
ปีใหม่
ทุกแต่มันแก่บอลไปหนังกลางแห่งผู้นายตาระยะกันสีละก็คือเป็นลำก่อนเจ้าสุคุยมาไกลไปเบ่งหน้าในละแม่นในฟังกับบะฮูกับบอลาผู้บอดเด้
บ้านสวนครับผม
นี่ละพอจะหูบาลำก่อนมีประโยชน์มาหน่อยกว่าหลายหน่อยสำไร ขอบคุณครับ โอ้ย แห่งเถ่าแห่งรอจะลืมเด้อพาดาวา การรับดีก็ได้เอาแต่เรื่องธรรมะเป็นหลักธรรมคำสอนศาสดาจอมเจ้าส่วนแต่ส้นทำเขาทางดีมีประเสริฐไทยถ้าเกิดผู้พ่อจึงเห็นหนาสั่งสอนอันคำสอนพระเจ้าไปเลิศอมตะล้วนแต่ก่อนธรรมะทุกกะคือแม่ถอนแม่ท่านถอนยังเทจึงในแรกเห็นหนองสวรรค์ท่องจองปองดึงอุปการะสองแม่ทำอย่างแม่ป้าสอนแท้จังใดหนึ่งสติเรื่องหนึ่งใดความระลึกคือคิดชินว่าอันนั้นถูกอันนี้ผิดซัวกับเมาหายถ้าว่าเฮาทั้งหลายคิดเห็นหลังเห็นหน้าเห็นคุณเห็นโทษเห็นประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์จึงผิดส่วนสไลทำขึ้นยากระทำเด้อพอเด้อ
ฮึบ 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 ฮึบ
นี่ละพอแต่บาคนนี่ละเป็นซุปมือโดยมากพอทะลุหูแต่ทั้งผู้ตัวตาตันถึงเท่าวันทั้งสองวันคงผมติดตาบีบ้าอย่างใหญ่ก็นางใหญ่เด่นโนวันเออเกี่ยวเราเด้อเด้อลูกสังพยาตักไผ่วังยาป่าเฉยคือเราวันดีเป็นตาได้ในเฮาเร็วดีคนดีผ้าได้ละแม่นกันไปคนภาษาเห็นสัวเมียบอกบังพวกผัวหล่อทันทีขอหาพระธรรมเจ้าสั่งสอน นี่แหละทำความดีมาแล้วทุกคนจะว่าคนเกิดขึ้นมาแล้ว ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำทำความดีไปแล้วเขาจะเรียกว่าคนทำความชั่วไปแล้วเอิ้นบักขี่เอิ้นบักผีเอิ้นบักเปรตเอิ้นบักผีบักเป้าผีเป้ายักษ์กงยกแรกแหกหวานอย่าลืมสาวเทาเด้อจัดสาวเทาอีกหนึ่งรอบสักวันจะสิเอาเป็นประโยชน์เอาสาวเทา
ฮึบ ฮึบ
ขอเสียงสาวเทาด้วย เหลือใจจะเป็นหาแฟนก็บ่มีมาสีปอมเฮายังหนุ่มสำนีคนหักอยู่ใส เงาใจเป็นที่นามาเป็นอยากจะมีคู่ใจ
โอ้โห โฆษณา
คอยเนื้อคู่เจ้าดูแห่งคนใด ทุนบ่ลายไม้ไว้ก็บ่ได้จะใต้จนเหนือก็คือเหนือใจ หาเป็นบ่ได้พันเดียวเดือนแรง เหมือนบุญบันดาลในพบพานสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแหงงามสำเภาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แทงแทงใจ
บ้านสวนครับผมบ้านสวน
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามตัวมากกว่าสาวใด อุปลาอายคือใจมากรักสาวเฒ่า ทางหรือไม่ไว้จะไปเอา คงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เดา โอวาสนาน้ำพายเฮา โอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าผูกแต่ตาย เหมือนบุญบันดาลใจพบพานสาวเฒ่า อายุเจ้าสี่สิบไปไฟยังแหงงามสำเภาสาวเจ้าปักแดงแดงยามน้องแต่งสนีเพลงแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามสูมากกว่าสาวใด บุญพลาอายถือแก่หักมักสาวเฒ่า
บรรยากาศบ้านสวนครับ มีแพกลางน้ำด้วย
ทางอะไรไป ไปจะไปเอา คงสุขแสนแม้ได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนาน้ำพายเฮา โอ้ยหักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าถูกแต่ตาย ขอเสียงผู้พยานผัวแน่ ขอเสียงผู้นี้ผัวมาเที่ยวแน่
จัดสถานที่เตรียมปีใหม่ครับผม
ขอเสียงผู้ของใหญ่กว่าหมูแน่ โอ้ยยังโยนเด้อ อันนี้ซุ่มนักฟ้อนนักล่ำขอเสียงของดังขึ้นอดบ่ได้พี่น้อง ต้องได้ฟ้อนสักก่อนต้องได้ยาวสักก่อนผู้อยู่ใต้ก็คือกันเด้อ ขอบคุณครับ เออขันผู้อยู่ใต้ขันบ่ฟ้อนบ่ยาวมันสิบ่มวนบ่ซืน เช่นหยังครับ ครับครับเดี๋ยวจัดให้เด้อใจเย็นๆก็เด้อ เมื่อนี้ถือว่าล้อมหัวซะก่อนค่อยเป็นค่อยไปค่อยเฮ็ดค่อยทำค่อยเฮ็ดค่อยได้ ค่อยไข่ค่อยตายเพื่อจังมาดิพี่น้อง โอ้ได้หอดขนมตัวนี้แม่ครับขอบคุณครับ เอาเด้อผู้นี้รับพอเมื่อได้ออกจากบ้านโสกมันน้ำดีสุดเด้อแม่กะเวละหมดเป็นทับดีแต่ปะหาใช้อะไรกระดำแต่ว่าทับปีพัดมาเรือเดินเป็นตองตั้งเรือเป็นน้ำหัวตะวันเป็นใบเป็นมาเป็นมาตูที่แม่ครับในเรือแม่ที่รับมันด่าสังคมน้ำหอมหอมเทราบุตรตะปะรุเมีย
ปลูกผักกินเองครับผม ลีโอมาครับลีโอครับ
ลูกแม่เด้อลูกหนึ่งเด้อลูกหนึ่งเด้อลูก
ลีโอเอฟซีพี่เกต
เดละพอไปนั่นเดือลำใส่ติดเจ้าเขาดีเป็นโนสีสู้เขาให้บ่รอลูกไทยรักลำเดือไปแล้วกลับขึ้นมาไปแต่ของพาวานอ้อมไม่กันได้ละเป็นสิทธิ์สิทธิ์ชุดหนวดเต่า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 
อยู่สกลนครครับผม
เห็นโอ้ดวนคุ้มหน้าเลยเป็นยาวยาวให้ ยาวละป่ายยาวตามยาวยาวลำยาวนั่นอะไรกองนอไหลไอ้เดือแม่ยิงคำมันด่าสังคุ้มน้ำหอมหอมใจลาบุกกับลูกแม่ไอ้นั่นเดือลำใส่ทิศเทเขาดีเป็นโอสีสูเขาในบ่บ่รอลูกไทยรักลำเดือแม่รักกับขึ้นมาไปแต่ของทักบ้านการติดถึงทุนหัวเราเต้าคุ้มหน้าเลยเป็นยาวยาวให้ยาวละป่ายยาวตามยาวยาวลำนั่นอะไรกองนอไหลไอ้ยิงคำเป็นมันด่าสังคมเลยขยะมาตัวไปมันรับเหลวกลับมาดอกแม่
โหพ่อพันธุ์ครับผม
แม่ดื้ออังดื้อมันดื้อรัง
บรรยากาศบ้านนาครับผม
นี่ละพอหมอสาบานกะจิงโบเยโบเยตอบแม่มันดาไปอันดื้อหินตามหมอรับลูกสิมาเป็นหมอปัตตาสับแม่พระเจ้าสาบารมาใส่บ่รันเด้อก็จะได้ลูกไทยมาเลยบ่ดื้อ
ผักชีครับใครจะได้ผักชี
พอของถูกว่าใจหัวเงินดื้อ
มาเอาเลย
ตาเดือตาขอปล่อยกันสายจะกูลูกไทยหอมหลักพอมาถึงเด้อเท้าตั้งดื้อเมียรับไปเฮือนเตาหน้าโอมาเลยพอพระเงินข้าต่างหลานต่างลำเตะเตะนางลูกที่ห่างสร้างแม่มันทอลูกที่ห่างสร้างแม่มันทอตอนนั้นเด้อละแต่ใจมันดีละครับบีมันงามมันงาม
ต้มสะบ่มา
มันงามแต่เงาเด้อเท่าสองมือหน้าพอดีได้ส่วนละพระไตขึ้นเลยตามาสอนแม่มือสองไตเบื้องกุกใจสีละบ่แม่นตัง ตัง ต่อรุ่งดังตุ่มบ่เอาละบ่ตาเด้อเท่าจุดมันบ่ว่าที่ได้ขายป่าป่าละบ่ซ่อนไทยมามาสับบ่ดื้อ เมื่อนี้เห็นกันไหม คือน้ำเห็นปลาคือหน้าเห็นเขา ลูกเต้าเห็นพ่อเห็นแม่ก็ดีอกดีใจสิบปีลำเก้าปีลำถึงเห็นกันเถื่อหนึ่งขอบคุณครับ จ้างว่างเขาขึ้นเล่าจะเห็นเจ้าเถื่อหนึ่งขอบคุณครับ อายุเย็นเป็นสุขพี่น้องสุขผู้สุขคนอาบักลาเต้ยสักคนเห็นกันไหมช่วงนี้ บุญบ่หลายสายบ่เน่ากันเลยสิบ่พ่อกันพี่น้อง
จุดจุดจุด
รุ่นผู้ขานี่เศร้าเบิดแล้วเศร้าพอเห็นไหนบ่มีผู้จ้าง
จุด
มีผู้ขาสมเสร็จนั่นดูกูปูในจักหน่อยเพราะฉะนั้นอายุสังขารมันเป็นของธรรมดาพี่น้องเอ้ยมันจะแก่เก็บตายเป็นของธรรมดา
โอ้โหมาอีกแล้ว
สิติวผมขอตะพานสิติวผมขอตะพานเสียงจากสวรรค์บอกเป็นสุภาเป็นลำตูได้เมตตาเป็นลำตูได้เมตตาดูตักดูหน้าที่ผมนานานเสียงหวานมันละบาลังคนใหม่ไม่ใส่ เก่าจะถึงเอาเอาได้ใจบ่ทวงเอาเสียงเพ่งเสียงลำแกห่วงแกงอแกงวงแกงวงเพราะสวงเจ้าสีทองไม้คืออย่างเป็นอายกะทายบรรทุกพี่ป้าละลงตัวเชียร์ผมด้วยพี่ป้าละลงตัวเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกะรุณา ผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยแม้นผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้พอเชียร์เพื่อทานกับผมสามานกับเรื่องโพทานในสามานเสียงดังคือกอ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 งเพราะเสียงทองอาทอไม่ค่าสิงดูมาตัดเมืองดูลาเป็นเมตตากับผมบ้างเป็นลำเมตตากับผมด้วยกับผมด้วย เป็นลำจงได้เมตตาช่วยกะรุณา ผมไปได้สวย เป็นลำช่วยเชียร์ผมด้วยแม้นผมจะป่วยผมไม่ลืมพระคุณให้พอเชียร์เด้อทานกับผมสามานกับว่าเรื่องโพทานในสามานเจอหลังคือกอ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 งเพราะเสียงตองอาต่อไม่ค่าสิงถูกมาตัดเมืองทั่วลาคิดเป็นเมตตากับผมบ้างคิดรับเมตตากับผมด้วยกับผมด้วย
ปีใหม่เจอกัน
เดี๋ยวนี้ลูกน้องนับไปนับมาเกือบห้าสิบคนแหละสำหรับปีนี้ อันบางคนว่าบาลังโชคชัยนี่แม่นลูกไส้บอบอแมนเด้อครับเด้อ
ทดสอบเครื่องเสียงครับผม
ลูกศิษย์ ที่เฮ็ดได้คักกูมูคือหมอลำโชคชัย นอกนั้นกับพ่อเทียมเทียม ขันสีนับเบิ้งนี่สิแปดร้อยสองร้อยนะลูกศิษย์พวกขาคันโลกให้บ้านดาวเหนือแม่นบัดเด้อพี่น้องส่วนดีตัวอยู่กับเจ้าของผู้ที่เฮ็ดได้ผู้ขาสอนได้เฮ็ดน้ำบ่ได้ก็จำเป็นเอาลงฟังไฟดีสกอน นักดนตรีใจเย็นอย่าฟ้าวหาวเด้อบักลาเด้อ เอาเด้อเอาละโนแต่ละพ่อปันนันละพ่อหันมาเป่าทำแต่ละบันมายาบันนำที่รู้ดื้อสัตว์ไทยละพี่น้องพี่น้องพันบันพันที่ละพันตันแล้วตันตันแล้วจันแค่ดันตับลำลำเด้อแม่ลำเปิดที่ลำไทยแค่นันตุนแค่ตุนดึงที่ปัตตามานามาเร่งตีเร่งตีเร่งตีเด้อ นี่ละเปละปูดันดีนี่เราคบกันละพอเสจันกันสักทำรำทำลำนางอาภาษีโยนโยน โยนโยนโยน โยนโยนโยนแค่สาใส่ที่สุดตาแดงละสอยปิ่นมาแต่กูกับไพ่ทำแต่เกี่ยวอะไรเอาเรามา
อยู่บ้านครับผมพิชิต
แต่เราเอาของฟ้าไผ่หนาจะมาร่างหลัดป่าผู้โดคอยเสียงนั่นออกมาถอยลอยตัดถูกเอาละนะอันนี้ลงไปเป็นก่อนกสีหน้านวลบนไปสร้างน้อง เป็นจังไดแม่เสียงกองดังแห้งบ่แม่
ชมบรรยากาศ ทุ่งนาครับ
ยังบ่ทันได้ยินเสียงดีปานใด บ่ทันได้เข้าที่เข้าทางเข้ามาดังแห้งเข้ามาบอกเด้อ
ณสกลนคร
เออสิได้ปรับใส่กันให้มันเข้าที่เข้าทางซะก่อนตอนนี้ถือว่าล่องเสียงร้องดนตรี
บ้านอินแปง ทดสอบครับทดสอบ
ล่องไม้ล่องแค้น มันสีดังคอยดังแห้งสำใดที่คอยปรับใส่กันเพราะฉะนั้นใจเย็นๆ
กรอนประโยคแข่งพินแข่งเสียงของเสียงของใส่กันจากในซะก่อนเนาะยกหนายกรุ่นจะเป็นเกียรติให้สำหรับทีมงานคณะเจ้าภาพของเฮาเด้อค่ะเมื่อนี้เขาอกเข้าใจกันดีว่าเป็นบุญอย่างนั้นอย่างเป็นบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อันนี้กับคุณแม่ทางหนองคูเหมือนกันนะคะแม่ราวันคุณแม่แก้วคนสวยขอบพระคุณค่ะ มาเด้อพี่น้องบ้านบงอยู่ทางไหน พี่น้องสาขามสาขามเจ้าภาพก็อยู่ใส่เนาะ อ่ะมามาดีมายุรีดาวกระจายค่ะสวัสดีคุณแม่ลำดวนบ่มีแนวใดฝากพ่อฝากแม่ฝากพี่ฝากน้องขอบพระคุณพี่พานด้วยนะจ๊ะ คุณพี่ พี่หอมพี่หอม เอ้ยคุณแม่งาก็มาป้าดข่อยมาไล่ซื้อผมทุกคน ขอบคุณคุณแม่สาราที่พ่อบุญมาบ่แม่ มาอยู่เนาะขอบพระคุณของฝากของตอนน้ำเด้อแม่เด้อคุณแม่เบียบคุณแม่จำปี สุดยอดมาให้ทายุคุณ
เฮ้อ
อายุทางบ้านโคกกงแล้วกับว่าทาเหมารถมาแต่โรงพยาบาลสิริธรปนะป้าที่แม่หนอมตอนนั้น
วัด
เอาว่าต้องล้ำดอกพี่มือนี้เอาแต่เงินอย่างเดียวเถอะ เอาพระคุณคุณแม่ตาหนอมพวงมาไล่จากไล่สด มื่อนี้ขอบคุณสำหรับทีมงานนะคะแฮปปี้ทีวีจากช่องหกสิบห้าคุณแม่นางนารอน
บ้านสวนผมครับ
แม่นางกระนวลพร้อม ร่วมกันสิค่ะเนี่ย ขอบพระคุณค่ะ และก็พร้อมด้วยแบทแมน วนะคะรวมไลฟ์สดวันนี้ขอบพระคุณนะคะของผู้ใดฝากบ้านเนี้ยมาหลายแต่อันนี้ของคุณแม่ถนอมเองขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีพ่อบูญ พี่น้องหลายขอกราบประท่านอภัยแม่อะไรซื้อบ่เบิดปฏิเครียด น้าพี่สากโอพี่ทัก จักสักจักทักเลยเนี่ยสายแข็งสายอ่อนร่วมกันโลดตอนนี้
บรรยากาศดีๆครับผม
ขอบพระคุณค่ะบุญใหญ่บุญเป็นพี่น้อง
ไว้ติดตามคลิปหน้าครับ
คณะเจ้าภาพของเราขอบคุณสำหรับ
ไว้เจอกันใหม่
เจ้าของพวงมาลัยทุกๆพวงนะจ๊ะจากไลฟ์สดสองช่องทำกันค่ะเฮ้ยเฮ้ย